คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub168 นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมก็อยู่กันกับเฮียกล้วยนะวันนี้ก็มากับเกม Oreantal Prosperity เป็นเกมสล็อตค่าย PG บนเว็บ Sclub168 นะผมกับช่วงเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะผมบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับเกมนี้มันมาแรงจริงนะโบนัสแบบว่ามาฉูดฉาดมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันจะฉูดฉาดอะไรขนาดไหนนะผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุนเฮียกล้วยมีอยู่ 35,000จะ bet รอบละ200นะผมมีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากตอนนี้เราก็หมุนไปก่อนเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะผมดุลจาก 35,000นะช็อตนี้มาก่อน30 บาทนิดหน่อยเอาหมด มี scatter มา1ตัวแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมหมุนไปก่อนครับช็อตนี้มี J มาอยู่20ไหลต่อได้หรือเปล่ามี A ไหลมาต่ออยู่ที่40 บาทครับผมว่ายังไงมีอีกไหมมีอีกไหมอีกไหมมี Q มาอยู่มี Q มาอยู่ไหลมาต่อก่อนไหลมาต่อสวยงามมาอีก60ช็อตนี้ Y เด้งไป1ดอกว่ายังไงมีมาต่อแน่นอนเอาดี440 Y เด้งมาต่อ แต่แถว1ออกไม่ดีเท่าไหร่นะผมแต่ช็อตนี้มาอยู่360 บาทไหลมาไหลมาไหลมาโอ้โหแถว1อีกแล้วแถว1ยังไม่ดีครับผมไม่เป็นไรรอกันเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเกมนี้นะครับมันอยู่ที่หน้าโบนัสครับผมเดี๋ยวเรามารอดูว่าโบนัสอะไรจะเข้ายังไงนะครับผมแล้วมันจะแตกดีอะไรขนาดไหนถึงเป็นเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับไปครับเดี๋ยวรอดูเฮียกล้วยไปเรื่อยเดี๋ยวรอดูเฮียกล้วยไปเรื่อยตอนนี้เฮียกล้วยก็ bet ไปก่อนนะไม่ต้องไปรีบไปร้อนมันนะผมค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็เข้าของมันเองนะเราต้องใจร่มๆนะครับผมไปครับหมุนไปก่อนหมุนไปก่อนยังไม่ออกครับผมยังไงช็อตนี้ ขาด J แถวหนึ่งมาวันนี้แถวหนึ่งหลายรอบแล้วนะยังไงมีคูณ4มาที่240 บาทโอ้โหแต่ไม่มีต่อเลยแต่ไม่มีต่อเลยไม่เป็นไรครับผมไม่มีต่อแล้วก็ไปกันต่อเรื่อยๆมาอีก540ช็อตนี้ไหลมาโอ้โหไหลไม่ดีไหลไม่ดีครับผมไม่ดีก็ไม่เป็นไรช็อตนี้เอาดีมีคูณ2มาอยู่มีคูณ2มาอยู่ไหลต่อได้ไหมไหลต่อได้หรือเปล่าไม่ได้ครับผมลายไม่สวยลายไม่สวยไม่เป็นไรครับผมค่อยๆไปค่อยๆไปช็อตนี้ scatter มาอีกแล้วแต่ยังไม่มีอะไรออกครับผมอย่างนั้นสวยช็อตนี้มาสวยอยู่มาดีครับคูณ2เป็น240ไหลมาต่อไหลมาต่ออีก100ครับผมมีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่ายังไงไม่มีแล้วมาก่อน340 บาทครับไปครับ bet ไปเรื่อยๆ bet ไปเรื่อยเดี๋ยวก็มาเองนะยังไงช็อตนี้ สวยงามสวยงามขอดีๆ A โอ้โห A ไม่มานะครับผมไม่ได้เตรียมกันไว้ไงไม่มาเลยนะไม่เป็นไรครับผมไปกันเรื่อยๆก่อนไปกันเรื่อยๆก่อนยังไงช็อตนี้โอ้โหขัดนิดขัดหน่อย เจมาอยู่40 J มาอยู่40ช็อตนี้ไหลมาไหลมาโอ้โหยังไม่ดีครับผมแม่แถวหนึ่งหลายรอบแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับผมแต่ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเดี๋ยวก็มาอีกนะไม่ต้องรีบร้อนนะผมไปครับ240 240ช็อตนี้สวยงามอยู่มาอีก60 บาทครับผมว่าไงไหลต่อได้หรือเปล่าไหลต่อได้หรือเปล่าโอ้โหขาด J แถวหนึ่งขาด J แถวหนึ่งครับไปครับผมของงามๆขอสวยๆช็อตนี้ยังไม่ออกขาด Q แถว3ขาด Q แถว2 scatter มาด้วย2ตัวนี่ก็มาอีก2ตัวเหมือนกัน มีมาอยู่คูณ4พอดีช็อตเนี้ยคูณ4มาดีที่80 บาทครับผมนิดหน่อยเอาหมดนิดหน่อยเอาหมดไปเรื่อยๆเอาดีครับคูณ4แล้วคูณ4อีกแล้วมาดีครับ800ช็อตนี้สวยงามจัดๆ800สวยงามจัดมีมาต่อสวยงามไว้ได้มา1ดอกที่120มีต่อครับผมช็อตนี้สวยเอาสวยคูณ6ไปดิคูณ6มาที่4,800ครับผมเอาว่ะกำไรมาแล้ว 2,000 กำไรมาแล้ว 2,000 ยังไง scatter ตัวเดียวโอ้โห scatter มาแล้วครับผมตอนนี้บวกมาแล้ว 2,000 นะโอ้ของจริงจะจัดของจริงจะจัดเอาดี big win ได้มาก่อน 5,700 เราไปรอลุ้นกันต่อในโบนัสครับผมเอาดี scatter 5ตัวมาดูกันดีกว่าว่าโบนัสจะได้อีกเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราบวกมาแล้วนะผมกำไรมาแล้ว 2,000 เดี๋ยวเรามารอดูโบนัสกันดีกว่ามาอีกเท่าไหร่นะครับผม10 free spin ไปครับผม มาก่อนเลย800ไหลต่อมานิดหน่อยเอาหมดมาที่100มี A มาต่อสวยงามที่ 2,400 มันต้องอย่างงั้น ถือว่าสวยงามอยู่ถือว่าสวยงามอยู่ครับผมไปครับเหลือ9รอบเหลือ9รอบว่ายังไงมีมาอยู่คูณ10ไปที่400ครับผม ไหลต่อได้ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมไปครับเหลือ8รอบตอนนี้กำไรบวกมา 6,000 แล้วนะทุกคนโอ้โหทำเป็นเล่นไปของจริงจะจัดโอ้โหกำไรมาแล้ว 7,000 นะตอนนี้นะโอ้บอกแล้วว่ามันเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ครับผมดูกันเอาจาก 35,000 มี 42,000 แล้วครับผมโอ้โหกำไรจุกๆกันเลยบอกเลยทีเดียวว่าของจริงแน่นอนไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆครับผมยังไงครับมันต้องอย่างงานมันต้องอย่างงานครับผมกำไรมาแล้ว 8,000 เน้นๆไป1ดอกบอกเลยช็อตนี้อย่างคุ้มนะครับกำไรมา 8,000 บอกเลยเฮียกล้วยพอใจแล้วดูกันเอาแล้วผมมันออกดีอะไรขนาดไหนนะ Oreantal Prosperity นะครับผมบอกเลยว่า week นี้ต้องเกมนี้เท่านั้นครับผมไปครับมาดีครับอีก240มีต่อหรือเปล่าไม่มีแล้วรอบสุดท้ายว่ายังไงครับผมรอบสุดท้ายว่ายังไงเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่ายังไม่มาครับผมยังไม่มาโอเคพอใจอยู่ครับผมในหน้าโบนัสเราบวกไปเท่าไหร่บวกอีก 5,600 ครับผมเมื่อกี้มาอีก 5,000 กว่าเรากำไรมา 8,000 เกือบหมื่นเลยนะกำไร 8,000 เกือบหมื่นเลยนะครับผมดูกันเอาจาก 35,000 เป็น 43,000 นะครับผมถ้าใครเคยอยากได้สูตรหรือว่าอยากรู้เทคนิคอะไรเนี่ย add ไลน์เฮียกล้วยมาแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม